สาธุการวันนี้คุณตั๊กอรวรรณเผือกไธสงวันนี้ขอเปลี่ยนแนวหน่อยปกติจะพาไปไหว้พระเข้าวัดทำบุญกันแต่ว่าวันนี้จะพาไปดูต้นกำเนิดของประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสที่จังหวัดสกลนครเขาบอกว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสวยงามขนาดไหนไปติดตามกับคุณตั๊กอรวรรณในสาธุกันครับ
ค่ะ
แต่ณเวลานี้
นี้ ทุกวัดก็มีการแห่ดาวนะครับ
การฉลองเทศกาลแห่ดาวนี้
ทุกวัดก็มีการแห่ดาวนะครับก็ขอต้อนรับท่านบาทหลวงชำนาญบัวขันนะครับ
กลายเป็นเทศกาลสำหรับทุกคน ทุกศาสนา
สวัสดีค่ะ สาธุการกับตั๊กอรวรรณวันนี้ตั๊กมาร่วมในเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสที่สกลนครนะคะ ถือว่าเป็นเทศกาลแห่ดาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และนี่ก็เป็นครั้งแรกของตั๊กนะคะ ที่ได้มาเห็นเทศกาลแห่ดาวที่งดงามสมคำล่ำลือจริง ๆ ค่ะ
สำหรับประเพณีแห่ดาวหรือเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสของจังหวัดสกลนคร นับเป็นประเพณีที่มีเอกลักษณ์และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวคริสต์ในพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะในอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัด คือสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์และมุกดาหารค่ะ จะมีบรรยากาศของความสมัครสมานกลมเกลียวแบบพี่น้อง ที่ร่วมแรงร่วมใจกันเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสด้วยการทำดาวประดับตกแต่งสถานที่ให้สวยงาม เพื่อเป็นการฉลองการมาประสูติของพระเยซูเจ้า และกลายเป็นงานเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เดินทางมาเยือนค่ะ
คณะพระสงฆ์ด้วยนะครับเพราะว่า
สวัสดีค่ะคุณพ่อคะอยากจะสอบถามอะค่ะถึงเทศกาลประเพณีแห่ดาวที่สกลนคร
มองไกลไปนิดหนึ่งนะครับ
ความสำคัญนะคะ
ขณะนี้นะครับ
คือมีเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
พระอัครสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรีก็ได้เสวนาธรรมนะครับ
เทศกาลแห่ดาวคริสต์มาส สกลนคร
กับ
ม
ทักีทายพูดคุยกับคณะ
มานานแล้ว
ไม่ต่ำกว่า
ผู้มีเกียรติอยู่นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ
สี่สิบห้าสิบปี แต่ถ้าว่าในเวลานั้นเราทำกันแบบภายในเฉพาะ
ค่ะ
คุณระพีพันธ์ครับผมอาจ
คาทอลิก
ค่ะ
จะทักทายเอ่ยชื่อท่านไม่ครบเพราะว่าท่านใส่
แล้วก็ มีแต่ดาวดวงเล็กๆ แล้วก็
ค่ะ
หมวกและก็
ไม่ได้มีสีสันอะไรมากมาย
ค่ะ
ความสง่างามก็เปลี่ยนไปเรียกว่าใส่หมวกคริสต์มาสนะครับ
แล้วก็ โดยพระอัครสังฆราชลอเรนซ์คายแสนพลอ่อน
ก็
เป็นผู้ริเริ่ม
ขอ
ค่ะ
ให้มีการแห่ดาวในตัวเมือง
ต้อนรับนะครับท่าน บาทหลวงยิ่งลักษณ์นารินลักษณ์นะครับ
คือเรามาแห่ตามถนนในเมือง
ค่ะ
เล็กๆแล้วก็ไปที่โบสถ์นะ
ผู้จัดการโรงเรียนเซนต์โยเซฟ กาฬสินธุ์นะครับเป็นโรงเรียนที่
แต่ถ้าว่าทำมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการพัฒนา
เรียกว่าผู้ปกครองชื่นชมและก็ประสานงานกับทาง
ทำดาวใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีการประกวดกัน
ส่วนราชการในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้อย่างดีมากนะครับ
จนที่สุด
ค่ะท่านคะสำหรับในส่วนของค่ะวัฒนธรรมของเรา
มาถึงปีหนึ่ง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัด
นอกเหนือจากท่าน
ในเวลานั้น
ค่ะ
ธนิยาชัยมณีท่านวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นเลขานุการในการจัดงานในวันนี้
เห็นว่า การฉลองคริสต์มาส ของคาทอลิกที่สกลนครนี้ทำมานานแล้ว
เรายังได้รับเกียรติจาก
ค่ะ
และ
ท่านวัฒนธรรมจากสี่จังหวัดนะคะ
รู้สึกว่ามีคนนิยม
ก็คือท่านวัฒนธรรมจากจังหวัด
ที่จะมาดูมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
มุกดาหารค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในเวลานั้น
ท่านวัฒนธรรมจากจังหวัดนครพนม
ก็เลยมองเห็นว่า
ท่านวัฒนธรรมจากจังหวัดบึงกาฬและท่านวัฒนธรรมจากจังหวัดอุดรธานีร่วมด้วย
น่าจะเป็น งานหรือว่าวัฒนธรรมอันหนึ่ง ที่น่าส่งเสริม
ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นงานของจังหวัดสกลนคร
นั่นก็คือภาพแห่งความรู้รักสมัครสมานสามัคคีนะครับความเป็นศาสน
ก็เลย ทำให้เกิดความร่วมมือมากขึ้น
ค่ะ
สัมพันธ์นะครับ
เนื่องจากว่า
ตั้งแต่ระดับประเทศลงมานะครับ
วัดต่างๆ หรือว่าโบสถ์ต่างๆของเราคาทอลิกจากหลายตัวจังหวัด
ท่านรัฐมนตรี ได้ ลงมาเ
ค่ะ
มาร่วมงานกันก็เลยกลายเป็นขบวนที่ยาว
ป็นประธานในการจัดงาน ฝ่ายฆราวาส
นะ แล้วก็มีดาว
ร่วมกับ ประธาน
ที่แต่งด้วยไฟแสงสีมากมาย
คณะกรรมการฝ่ายจัดงานฝ่ายพระสงฆ์
ค่ะ
เป็นความงดงาม
จากนั้นก็ ร้านค้าต่างๆ
นี่คือสัญลักษณ์ของสกลนครครับคุณระพีพันธ์ครับ
หน่วยงานต่างๆก็เข้ามาร่วมงาน
ใช่ค่ะสกลนครเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสามธรรม
รวมทั้งหน่วยงานของจังหวัดเข้ามาร่วมงาน
ค่ะ
นะคะ
ก็เลยกลายเป็นประเพณีแห่ดาวที่นับวันเป็นที่รู้จัก
ธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมโดยแท้จริงค่ะท่านอาจารย์นะคะ สำหรับช่วงเวลานี้นะคะก็
มากขึ้นเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
สำหรับประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจังหวัดสกลนครปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ เสน่ห์แห่งสีสัน เทศกาลแห่งศรัทธา จัดขึ้นที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า จังหวัดสกลนคร มีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมในประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจำนวนมากค่ะ และเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ มีขบวนรถแห่ดาวเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คัน มาร่วมสร้างสีสันส่งความสุขในคืนคริสต์มาสโดยรถแห่ดาวตั้งขบวนตั้งแต่ลานรอห้าไปยังโรงเรียนเซนยอแซฟสกลนคร หรือบริเวณสำนักมิสซังโรมันคาทอลิกท่าแร่หนองแสง ซึ่งขบวนยิ่งใหญ่ตระการตามากๆค่ะ เด็กๆและนักท่องเที่ยวที่รอชมขบวนสองข้างทาง ต่างพากันถ่ายรูปและรอรับขนมลูกอม ที่เป็นของขวัญจากซานตาคลอสบนรถแห่ดาวกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ รวมถึงเป็นบรรยากาศของความสุขและความชื่นมื่นสำหรับความสำคัญของประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสเป็นการเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูเจ้าเพื่อไถ่บาปมวลมนุษยชาติซึ่งดาวคือสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างที่นำทางไปพบสถานที่เสด็จลงมาประสูติบนโลกมนุษย์
มีเฉพาะที่สกลนครที่ไหนอีกนะคะ
ไม่ใช่ปีใหม่นะครับแต่ว่าเป็นเทศกาลคริสต์มาสเลยนะครับ
นอกจากสกลนครแล้วเมื่อก่อนนี่มีที่สกลนครและที่ตำบลท่าแร่
เป็นเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีที่เรา
ค่ะ
แต่ณเวลานี้
เฉลิมฉลองการบังเกิดมาของพระเยซูกุมารนะครับ
ที่นครพนม เขาก็จัดเหมือนกันและ
ซึ่ง เราเชื่อว่า
เขาก็จะจัด
พระเยซูกุมารนั้นเป็นพระบุตรของพระบิดาเจ้า
ในรูปแบบ อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะ
สวรรค์พระองค์ทรง
แล้วก็มีที่มุกดาหาร
ส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์
โดยที่เขาไปจัดที่
เพื่อสอนให้มวลมนุษยชาติ
วัดสองคอนนะโบสถ์
ค่ะ
รักกันเป็นพี่น้องกันนะครับ
สองคอน เขาก็จัดในลักษณะคล้ายๆกันแต่ก็คงจะมี
เป็นวันบังเกิดมาของพระเยซูกุมาร เราเฉลิมฉลองกันทั่วโลกนะครับ
รูปแบบหรือว่าเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ
นะ
แต่วันนี้
แล้วก็นอกจากนครพนมสกลนครแล้ว
เรียกว่า เทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับ
ตามอำเภอต่างๆหน่วยงานราชการก็มาร่วมมือกับทางโบสถ์คริสต์
สำหรับนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ
แล้วก็จัด
ค่ะ
ยิ่งมืดนะคะดวงดาวก็จะยิ่งเด่นชัดนะคะเหมือนที่เขาว่า
ใน จัดเป็นงานเทศกาลแห่ดาวระดับอำเภอ นอกจากนั้นก็
ท่ามกลางความมืดมนนะคะเรายังมีแสงดาวนะคะแม้จะเป็นเพียงนิด
เท่าที่ทราบก็คือว่า ในจังหวัดอุบล บุรีรัมย์
เทศกาลนี้ถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นเทศกาลของการเฉลิมฉลองแห่งการบังเกิดของพระเยซูแล้วก็จะเห็นว่าตลอดสองข้างทางค่ะจะมีเด็กๆนะคะมารอรับของขวัญซึ่งของขวัญเนี่ยก็จะเป็นลูกอมค่ะเดี๋ยวเราไปที่รถคันนั้นนะคะเดี๋ยวเขาจะมีการนี่หว่านลูกอมแล้วคนก็รอรับสองข้างทางเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าตักจะสามารถรับลูกอมหรือว่าของขวัญได้ไหมแล้วรถคันนี้ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะมีกวางเรนเดียร์อยู่ข้างหน้ามีซานต้าผู้ใจดีแจกของขวัญแล้วก็มีดาวประดับตกแต่งอย่างงดงามมากๆจริงๆค่ะ ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อยค่ะ ทางนี้หน่อยค่ะ เป็นลูกอมนะคะ
เมื่อขบวนแห่ดาวกว่า หนึ่งร้อย คันเคลื่อนมาถึงบริเวณสำนักมิสซังโรมันคาทอลิกท่าแร่หนองแสงก็ทยอยเข้าไปจอดเรียงกันอย่างสวยงามเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปและบริเวณด้านหน้ามีเวทีการแสดงของเหล่าบรรดาเด็กๆเกี่ยวกับการแสดงบังเกิดของพระเยซูซึ่งถือว่าการแสดงตรึงตาตรึงใจนักท่องเที่ยวอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ท่านทราบอยู่แล้วว่าการประเพณีแห่ดาวเนี่ยที่สกลนครใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็อยากจะร่วมกันผลักดันไม่ว่าจะทางจังหวัดเองนะคะทางกระทรวงก็อยากจะให้เป็นหนึ่งในหมุดหมายที่จะให้ทุกๆคนได้มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาเห็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะทั้งคนไทยเองแล้วก็คนต่างชาติด้วยค่ะก็คงจะร่วมกันผลักดันให้ยิ่งใหญ่ขึ้นขึ้นไปทุกๆปีแล้วก็เป็นจุดหมายในการเข้ามาท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทางรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดการแห่ดาวซึ่งประเพณีที่มีมายาวนาน เกือบร้อยปีนะครับ ที่สกลนครเนี่ยเป็นแหล่งที่พี่น้องคนไทย นับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ อยู่ในชุมชนท่าแร่นะครับ ซึ่ง การที่ท่านรัฐมนตรีได้ส่งเสริมเนี่ยก็ทำให้พี่น้องซึ่งเขาเขาได้รวมตัวกันในการจัดเนี่ยได้มีกำลังใจและก็จะทำให้การจัดงาน แล้วก็การประกวดแห่ดาวการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่ มีการยกระดับขึ้นแล้วก็ ทำให้ดูยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นทุกๆปีนะครับและปีนี้ก็มีคนมามากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาด้วยครับ
นับว่าเป็นปีที่นักท่องเที่ยวและผู้คนเข้าร่วมเทศกาลแห่ดาวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ บางคนไม่ได้ดูแค่ความสวยงามของประเพณี แต่ยังมารอรับลูกอมจากเหล่าซันตาคลอสและแซนตี้ที่คอยโปรยลูกอม ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครได้รับลูกอมแล้ว จะโชคดีมีความสุขไปตลอดทั้งปี การจัดงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสที่สกลนครถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวสกลนครที่ร่วมกันจัดงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสขึ้นทุกปี ซึ่งได้ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเทศกาลประเพณีที่รัฐบาลมุ่งเน้นและให้ความสำคัญเพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้วันนี้มาเป็นถุงเลยนะ ได้เยอะไหมคะ
อ๋อก็นิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยนิดหน่อยไหนดูซิดูซิได้อะไรบ้าง
ได้ลูกบอล
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกอม
ลูกอมครับ
ลูกบอล
ใช่ครับ
โอ้วันนี้เป็นไงคะเทศกาลแห่งความสุขมาร่วมงาน
ก็รู้สึก happy ครับคนเยอะดีเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน
อุ้ยนี่ครั้งแรกเหรอคะ มาจากไหนคะ
สกลนะครับ
อยู่ที่สกลแต่เพิ่งมาครั้งแรก
แต่ว่า ใช่ครับเพิ่งเคยมาครั้งแรก
โอ้ยปีนี้ยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ
ใช่ครับสุดยอดมากงานใหญ่มากคนเยอะ
อ่า โอ้โหเดี๋ยววันนี้เราต้องรอลุ้นว่าจะเต็ม <laughs> เฉียดไปแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบ เดี๋ยวคืนนี้ต้องเต็มถุงแน่นอนเนาะ
เอาให้เต็มเลย
ขอให้ happy happy กลับบ้านนะคะ ความหมายของประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสอะค่ะคุณพ่อความหมายอะค่ะคืออะไร
ครับความหมาย ประเพณีแห่ดาวหรือว่าเราเรียกว่าเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาส
ครับแล้วก็ขอต้อนรับนะครับบาทหลวงชำนาญบัวขันนะครับ
เราฉลองการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า
ท่านเป็นหัวหน้าเขตของ
ซึ่งไม่เพียงแค่เราฉลองบังเกิดพระเยซูเจ้าแต่ทั่วโลก
เขตการปกครอง เขตกลางของอัครสังฆมณฑลท่าแรกหนองแสงเมื่อคืนนี้
ทุกประเทศถ้าเราดูข่าวต่างประเทศ แต่ณเวลานี้
ทุกวัดก็มีการแห่ดาวนะครับ
การฉลองเทศกาลแห่ดาวนี้
ทุกวัดก็มีการแห่ดาวนะครับก็ขอต้อนรับท่านบาทหลวงชำนาญบัวขันนะครับคุณระพีพันธ์ครับตอนนี้เห็นเจ้าหน้าที่มาเตรียมการ
กลายเป็นเทศกาลสำหรับทุกคน ทุกศาสนา และเป็นเทศกาลที่ทำให้เรา ทุกคนทุกศาสนามารวมตัวกัน
ในเรื่องของกระดิ่ง กระดิ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาส
เป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
นะดังเช่นปีนี้
จะไม่เหมือนกระดิ่งทั่วไป
นอกจากหน่วยงานราชการแล้ว
จะเป็นกระดิ่งที่เป็นชุด ในหนึ่งชุดจะมีสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้น
ก็ยังมีผู้นำศาสนาต่างๆมาร่วม ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเทศกาลแห่ดาวนี้
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ในการปล่อยขบวนรถ
ไม่ ไม่ได้มีความหมายสำหรับเฉพาะคาทอลิกเท่านั้น
ในครั้งนี้ซึ่ง ผู้ที่จะ
แต่มีความหมายสำหรับทุกๆคน
สั่นกระดิ่งปล่อยรถก็จะประกอบไป
ค่ะ
เป็นต้น
ด้วยนะครับพระอัครสังฆราชอันตนวีระเดชใจเสรีนะครับท่าน
เป็นการ ส่งเสริมให้เรารักกัน ให้เราสร้างสันติ
รัฐมนตรีกระทรวงว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ในโลกในประเทศชาติของเรา
มาสกลนครรอบนี้นอกจากมาร่วมเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสที่มีความสวยงามแล้ว ทางกรมการศาสนายังได้ลงพื้นที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยหนาว เพื่อนำสิ่งของที่จำเป็นรวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภค มาถวายแด่พระภิกษุ รวมถึงเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมอบให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะเพื่อเป็นการบรรเทาความหนาว ไม่เฉพาะส่งเสริมความงดงามของประเพณี แต่ยังมอบความอบอุ่นให้ประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ใช้วัฒนธรรมในตัวขับเคลื่อนของจังหวัด
ประเพณีแห่ดาวถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลนะคะที่งดงามมากๆถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากจะลองมาสัมผัสแบบนี้นะคะ
สกลนครนะคะ ผ่านกิจกรรมต่างๆทุกท่านที่อยู่ที่แห่งนี้ก็เห็นแล้วว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นมีมากมายนะคะแล้วต้อง
ต้องรอไปปลายปี หกแปดเลยค่ะก็จะมีช่วงประมาณยี่สิบห้าธันวาคมค่ะถือว่ามาเรียนรู้อีกหนึ่งเทศกาลอีกหนึ่งกิจกรรมของศาสนาคริสต์ที่งดงามมากๆค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ว่าแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะที่ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆในวันนี้เพื่อที่จะได้เป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็ดึงดาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ฝากติดตามสาธุกันด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทยหรือว่าจะติดแฮชแท็กสาธุกันก็ได้ค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าพวกเราจะช่วยกันผลักดัน ให้ประเพณีนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดหมายให้ทั้งคนในประเทศนะคะแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยบันทึกไว้ในปฏิทินที่อยากที่จะมาเที่ยวสกลนครนะคะแล้วก็สร้างรายได้
ส่วนสาธุกันสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ
ขอบคุณคุณตั๊กอรวรรณด้วยนะครับเผื่อว่าใครที่ดูแล้วอยากจะไปวางแผนกันได้นะ
สิ้นปี
ธันวาคม